สวัสดีครับเม้ง เพชรยนต์ครับกระบะมือ2นะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่โรงช่างครับของทางสกายใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทยนะครับ68ครับแยก1นะครับมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนะครับ วันนี้ครับผมพามารีวิวครับรถกระบะแคปเตี้ยนะครับเข้าใหม่นะครับเกียร์ธรรมดาครับเอาใจสายใช้งานนะครับคันนี้มาพร้อมติดตั้งงาน Carryboy ครับได้ตัวโฉมหน้าใหม่ของตัวหมูป่าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่7,000 บาทเท่านั้นครับกับเจ้า Hilux ครับ Revo นะครับ 2.4 Entry Z-Edition คันนี้ครับเป็นโฉมปี 2021 ครับและที่สำคัญเลยครับไมล์เพียงแค่ 70,000 โลครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาเพียงแค่ 399,000 นะครับโฉมรุ่นรีโวครับทีนี้เป็นโฉมตัวใหม่นะครับของโฉมหน้าของตัวหมูป่านะครับไฟด้านหน้าที่ให้มาคันนี้ครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับคันนี้คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆยังไม่ทำการปรับสภาพหรือเก็บรายตัวงานผมทำการรีวิวให้เห็นรายละเอียดของตัวงานโครงสร้างก่อนนะครับด้านหน้านะครับมาพร้อมโฉมใหม่ตัดด้วยงานครับที่เป็นงานโครเมียมนะครับพร้อมกันกระจังด้านหน้าเป็นงานสีเป็นแบ็คสีดำเงานะครับโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่เลขทะเบียน3ทมเท่าเท่า4450 ของกรุงเทพมหานครนะครับได้เลขทะเบียนสวยๆคันนี้ไปเลยนะครับเครื่องยนต์เทมานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 นะครับ150 แรงม้าครับที่ให้มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรสภาพนี้คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆครับให้ดูสามเหลี่ยม curve ของตัวงานครับฝาโปร่งทั้งสองฝั่งครับสภาพเดิมๆนะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดตัวงานด้านนอกด้านในให้อีกนะครับต่อมาไล่ให้ดูงานไฟฝั่งซ้ายครับสภาพเดิมนะครับสวยใสครับล้อแม็กที่ให้มาคันนี้ครับไปล้อแม็กอลอยนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับมัดมาพร้อมกับยางกุดเยียร์ครับได้ยางปีใหม่แล้วนะครับปี 2024 นะครับคันนี้ยางใหม่ๆนะครับยังใช้งานได้อีก 2-3 ปีเลยครับสภาพด้านยางเดิมๆนะครับแม็กไม่มีรอยฟุตบาทเลยนะครับด้านหน้าเป็นระบบเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดัมนะครับโช้คด้านหน้าสภาพแห้งเดิมนะครับซุ้มล้อนะครับไม่มีรอยแตกหักของตรงงานพลาสติกนะครับไล่ยังมาครับกระจกมองข้างนะครับมีงานเฟรตัวนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้านะครับด้านหน้าติดงานฟิล์ม 40% ด้านข้าง 60% นะครับผิวพรรณด้านข้างสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับลักยิ้มหรือรอยบุบเลยนะครับด้ามจับงานนะครับคันนี้เป็นงานพลาสติกสีดำนะครับกระจกแท้เดิมจากโรงงานศูนย์โตโยต้าเป็น acoustic glass 2ชั้นสี2ชั้นเรียบร้อยแล้ว ภายในสิ่งที่ได้มาของเจ้ารีโวคันนี้นะครับเบาะผ้านะครับคันนี้นะครับตัดด้วยงานนะครับตะข่ายตรงกลางนะครับเดินด้วยตะเข็บงานด้ายสีขาวนะครับด้านหน้าคอนโซลนะครับไม่มีริ้วรอยครับเป็นงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับด้วยคุมโทนด้านล่างเป็นงานสีดำด้านบนหลังคาเป็นงานสีเบจแล้วนะครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยครับด้านหน้านะครับมีให้ 3 จุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉมรุ่นใหม่เขาปรับเปลี่ยนด้วยงานหน้าจอขึ้นต่อบลูทูธและที่สำคัญเลย มีตัวกรอง PM 2.5 ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโครงสร้างหลักๆเลยนะครับผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างครับของรถมือ2ล้อสเปซอาร์คนะครับด้านบนครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานนะครับคันนี้นะครับได้โจโฉมใหม่โฉมหน้าหมูป่านะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าทนทานนะครับช่วงล่างดีนะครับพร้อมบรรทุกของนะครับคันนี้นะครับและได้ปีใหม่ๆไมล์เพียงแค่ 70,000 โลนะครับราคา 399,000 บาท ผมบอกคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับที่ประหยัดไปกว่า 50%เลยนะครับต่อมาให้ดูโครงสร้างด้านหน้านะครับงานเสา A นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับของตัวงานหัวน็อตแผงประตูนะครับสภาพเดิมกระจกไฟฟ้านะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้แล้วนะครับด้านข้างครับให้เรียงให้ดูลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือเปื่อยตะเข็บซิลิโคนนะครับด้านข้างสภาพสวยเดิมนะครับผมทำการจิกให้ดูเห็นรอยเล็บนะครับ กระจายหลักของการดูตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมนะครับจากนะครับโรงงานนะครับดูง่ายๆต้องไม่แข็งเกินไปนะครับหรือนิ่งเกินไปนะครับหรือต้องทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับแคปเป็นงานเปิดได้นะครับคันนี้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับด้านหลังนะของตัวงานแคปนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับด้านหลังเป็นงานเบาะหนังชุดประแจแม่แรงด้านหลังมีให้ครบเลยนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการนะครับดึงงานเบาะหนังให้ใหม่นะครับคันนี้ต่อมาให้ดูนะครับด้านหลังของตรงงานแคปลำโพงมีให้เดี๋ยวมีช่องใส่ของด้านหลังนะครับ ในส่วนตรงงานด้านหลังนะครับผิวพรรณนะครับสภาพเดิมอาจจะมีริ้วรอยนะฮะเล็กน้อยของการใช้งานของตัวรถกระบะนะครับเดี๋ยวผมการขัดเก็บรายของตรงงานนะครับด้านข้างให้นะครับแต่โครงสร้างเดิมๆนะครับเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบของตัวโครงสร้างรถครับจากทางบริษัทครับ Inspection หรือบริษัทชิคนะครับเข้าตรวจโครงสร้างของตัวรถให้อีก274รายการนะครับลูกค้าสบายใจได้เรื่องของโครงสร้างของเราไม่มีเรื่องของการพลิกคว่ำจมน้ำครับชนหนักครับเล่มของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้ได้โฉมใหม่ติดตั้งงานแครี่บอยมาแล้วนะครับ ในส่วนของตัวราคาแครี่บอยถ้าติดตั้งใหม่นะครับราคามีหลักหมื่นครับ20,000 up แน่นอนนะครับหรือต้องการทำการถอดแครี่บอยออกครับผมทำการถอดออกได้แล้วเก็บรายของตรงงานด้านหลังนะครับให้เรียบร้อยครับให้เรียบร้อยเลยนะครับต่อมาไล่ดูหน้าท้ายสติ๊กเกอร์ Z-Edition ทั้งสองฝั่งยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสภาพหน้ายางด้านหลังนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวด้านหลังเป็นงานเบรกดำนะครับรอยแคสซี่โครงสร้างนะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการเก็บงานช่วงล่างและปรับสภาพให้ครับให้สวยเลยนะคันนี้ซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักนะครับ ผิวพรรณด้านข้างนะครับอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมต้องการขัดเก็บงานให้ไฟท้ายสภาพใสเดิมนะครับด้านท้ายมาพร้อมงานไฟเบรกที่3นะครับคันนี้กันชนด้านท้ายนะครับคันนี้ตัดด้วยงานโครเมียมนะครับด้านซ้ายของตัวกันชนนะครับไม่มีรอยแตกนะครับช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่นะครับแหนบเดิมนะครับโช้คเดิมนะครับ ต่อมาผมให้ดูนะครับด้านบนเขาจะมีงานไฟเบรกที่3ของตัวงานครับเคลิบอยติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเคลิบอยสวยๆนะครับคันนี้นะครับให้ดูนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับด้านงานของตัวหลังคาเลยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับคันนี้เดี๋ยวผมต้องการขัดเก็บรายตรงงานให้นะครับแต่ให้ดูโครงสร้างด้านข้างก่อนนะครับคันนี้นี่คือคราบเศษฝุ่นเดี๋ยวผมต้องการขัดเก็บงานให้ครับต่อมาให้ดูงานครับด้านข้างนะครับรอยหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงงานฝั่งขวานะครับ สติ๊กเกอร์ Z-Edition นะครับอยู่ครบเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยของเรานะครับต้องบอกก่อนว่ารถกระบะแคปครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 4 ปีนะครับ 3.69 ครับคันนี้นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปีนะครับ84 งวดคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทกับราคาเพียงแค่ 399,000 ได้รถกระบะแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับโฉมหน้าหมูป่าไปใช้งานคันนี้ไมล์เพียงแค่ 70,000 เท่านั้นนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับในส่วนตรงงานครับด้านในของตัวฝั่งคนขับนะครับสภาพของตัววิพันธ์นะครับคันนี้สภาพและเข้าสวยเดิมนะครับ โครงสร้างงานเสา A นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ กระจกพับนะครับ เป็นงานครับปรับพับเป็นนวลแต่ว่าปรับเลนกระจกได้ปกติเลย central lock มีให้กระจกเลื่อนลงเป็นอัตโนมัติบานคนที่ขับแล้วนะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับไม่มีลอกนะครับเบาะ manual ปรับง่ายๆงาน cab นะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะครับงานหัวน็อตด้านข้างนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับงานลำโพงนะครับที่ใส่ของมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับผมพามาดูนะครับภายในนะครับของเจ้านะครับตัวรีโวคันนี้นะครับเบาะนะครับ สภาพสวยเดิมคอนโซลนะครับพวงมาลัยนะครับปรับได้4ระดับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับและที่สำคัญเลยคันนี้นะครับหน้าจอเลขไมล์นะครับ 70,000 โลนะครับใช้งานประมาณ 18,000 กิโลต่อปีนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าเป็นคุมโทนด้วยงานสีดำพลาสติกนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาก่อนทำการสตาร์ททำการเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับเป็นระบบของการ safety ของตัวระบบเกียร์ธรรมดาของเจ้าตัวโตโยต้าคันนี้นะครับ ระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยด้านหน้ามีให้3จุดแล้วนะครับ หน้าจอนาฬิกามีให้ไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ ตัวกระบะรุ่นใหม่ๆจะได้หน้าจอ touch screen คันนี้นะครับเชื่อมต่อระบบบลูทูธให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ รองรับระบบของตัว Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและมีระบบของตัวกรอง PM 2.5 นะครับ กรองฝุ่นของตัวภายในให้เรียบร้อยระบบแอร์ครับ manual ใช้ง่ายๆนะครับเรา power outlet ด้านล่างมีให้2 port ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น6 speed นะครับระบบเบรกมือนะครับเป็น manual ตึงมือเลยวัสดุเป็นพลาสติกนะครับที่พักแขนตรงกลางนะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะมีช่องใส่ของนะครับเกจลิ้นชักคู่มือ การใช้งานนะครับคันนี้นะครับมีให้ครบแล้วนะครับคันนี้คู่มือการใช้งานนะครับมีให้ครบเลยนะครับ กระจกตัดแสงนะครับเป็นนวลใช้งานง่ายนะครับที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลตรงกลางแผงบังแดดข้างๆมีกระจกให้ด้านข้างของบุคคลด้านข้างนะครับแต่ฝั่งคนขับนะครับมีแค่ที่สอดบัตรเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่7,000 บาทราคาเพียงแค่ 399,000 ได้กระบะแคปเตี้ยครับเกียร์ธรรมดาติดตั้งงานเคลลี่บอยไว้ใช้งานคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมครับและดูในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านรถด้วยกันครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับที่ให้มานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับรหัสเครื่อง 2GD FTV 4สูบ16 วาล์ว150 แรงม้าที่ให้มาของแรงบิดครับในการออกตัวสูงสุดถึง 400นะครับนิวตันเมตรนี่คือสภาพ เครื่องยนต์แรกเข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการเก็บงานผมทำการรีวิวให้รายละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวกสมผมทำการเก็บงานให้หมดครับเรียบร้อยนะครับคันนี้ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องนิ่งๆเลยนะครับ mark สีแต้มสีนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับของตรงงานเครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวมันเครื่องนะครับ งานฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับให้ดูนะครับไม่มีเรื่องของการแกะหรือการขยับของตรงงานหัวน็อตดูจากงานแก้มซอกด้านในนะครับเดี๋ยวผมต้องการทำความสะอาดหรือเก็บรายละเอียดงานให้นะครับไล่เรียงมาให้ดูงานแก้มฝั่งซ้ายนะครับสครับเพจโตโยต้าหมดไม่มีรอยของการแกะนะครับคาด้านหน้านะครับไม่มีรอยคราบสนิมนะครับหรือรอยคดงอหรือการตัดต่อของตัวงานโครงสร้างนะครับให้ดูคาด้านหน้าดูเจาะกลมเดิมๆนะครับดูจาก detail ด้านหน้านะครับ ไม่มีนะครับหม้อน้ำเดิมสภาพเดิมนะครับฝั่งขวาสครับเพจโตโยต้านะครับอยู่เดิมนะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมระบบชุดเบรก ABS ครับไม่มีคราบสนิมนะครับงานฝากระโปรงสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับส่วนก็ความร้อนไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังด้านหน้ารูเจาะเดิมๆนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ 399,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการเก็บรายละเอียดตรงงานด้านนอกนะครับด้านในนะครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty นะครับดูแลการขายนะครับ1เดือนเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์4ระบบเราดูแล service ลูกค้า1เดือนเต็มๆครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถกระบะแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ครับตอบโจทย์สายใช้งานติดตั้งงานแครี่บอยนะครับกับเจ้า Revo 2.4 Entry Z-Edition คันนี้ครับเป็นตัวปี 2021 ครับและที่สำคัญเลยไมล์เพียงแค่7โลฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่7บาทเท่านั้นครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งที่เบอร์064-146-6023 เบอร์โทรนี้นะครับแอดไลน์นะครับทักเข้าสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขครับไฟแนนซ์ครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับ ก็จากกันนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกับทางช่องครับเม้งเพชรยนต์กระบะมือ2นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมเลยนะครับแล้วก็ติดตามทางช่องคันนี้ครับผมจะพามาอัปเดตรถกระบะสวยๆเข้าใหม่ครับเป็นคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ